ทำข้อสอบ TGAT สอง นะครับ เรื่องความสามารถทางตัวเลข ปี หกหก นะครับผม ข้อแรก เขาให้หาจำนวนว่าต่อจาก เจ็ดสิบสอง เนี่ย มีค่าเท่ากับเท่าไหร่ สิ่งที่เราจะทำคือ สิบสอง หาว่า สิบสอง กับ สิบหก เนี่ย ต่างกันเท่าไหร่ สิบสอง กับ สิบหก ต่างกัน สี่ นะครับผม ที่ต่อไปก็ ยี่สิบสี่ กับ สิบหก ต่างกัน แปด นะครับ ต่อไป สี่สิบ กับ ยี่สิบสี่ ต่างกัน สิบหก นะครับ ต่อไป สี่สิบ กับ เจ็ดสิบสอง ต่างกัน สามสิบสอง จะแปลว่ามันคูณสองต่อไปเรื่อยๆนะครับ เช่น สี่ คูณสอง ได้ แปด แปด คูณสอง ได้ สิบหก สิบหก คูณสอง ได้ สามสิบสอง ต่อไปมันก็ต้องคูณสองนะครับ ก็คือเอา สามสิบสอง คูณสอง เท่ากับ หกสิบสี่ เอาแล้วก็เอา เจ็ดสิบสอง นะครับ มาบวก หกสิบสี่ นะครับผม ได้ หนึ่งร้อยสามสิบหก คำตอบคือข้อสี่ครับผม